มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าถ้าในมือถือนี้ดูตรงไหนนะครับ เวลาที่เราที่ Export งานออกไป ออกไปจากโปรแกรม Capcut นะครับ แล้วมันติด ขึ้นว่าติดโปรนะครับ ไม่สามารถ Export ออกไปได้นะครับผม วิธีการใช้งานอ่ะววิธีการดูนะครับในมือถือนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปที่มือถือนะครับ เวลาเราทำอะไรไปก็แล้วก็ตามแต่นะครับ มันก็จะขึ้นเนี่ยผมกดว่าส่งออกใช่ไหมครับ มันตัวที่ติดอยู่ก็คือในเหมือนคอมพิวเตอร์ของเราเลยครับ เนี่ยจะขึ้นหน้าจอเดียวกันเลยครับว่าติดอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าไม่สามารถจิ้มแล้วเด้งเข้าไปใน ตรงที่เราติดได้เหมือนในคอมแค่นั้นเองนะครับผม ในส่วนของในคอมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดในคอมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งไปตรงที่เราติดเราก็สามารถเอาออกหรือแก้ไขได้ใช่ไหมครับ แต่ในส่วนของมือถือนี่ก็เหมือนกันครับ ส่งออกปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าติด เพื่อนๆก็ไปหาดูครับอย่างของผมติดคำว่าการเปิด แบบ ย้อนกลับนะครับ กับตัวหนังสือ Protect Effect นะครับผม เราก็ไปไล่หาดูครับ เนี่ยผมขอดูก่อน แบบย้อนกลับใช่ไหมครับ ก็ต้องมาไล่ดูเอฟเฟกตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ กดเอฟเฟกปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเลยครับ แล้วกดตรงนี้ออกแล้วก็ ลบไปแค่นั้นเองครับ ถ้าเพื่อนๆอยากใช้เอฟเฟกใหม่ก็ไปเลือกเอาที่ มันใช้งานได้นะครับ ไม่ติดโปรนะครับ แต่ หลังๆนี้ผมว่าจะติดโปรกันเยอะละอันนี้ผมใช้นี่ก็อะไรกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ
เช็คให้รู้รุ่นของ
อ่าอันนี้น่าจะใช้ได้ครับ แล้วเมื่อกี้ติดอันนึงก็คือ text ใช่ไหมครับ เราก็จิ้มที่ text ครับ ถอยมานิดนึงครับ แล้วก็มาตรงที่ text ครับ เนี่ย text ครับ อันนี้ติดปัญหาเป็นไม่ได้นะครับผมลองส่งออกดูอีกรอบนึงครับ เห็นไหมครับ เหลือแต่ text ละ แล้วก็ลบออกอันนี้ออกครับ text นี้ใช้ไม่ได้นะครับก็กดลบออกครับ แล้วก็เพิ่ม text ไปใหม่ที่ต้องการจะใช้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นโปร ขอโทษครับ อันนี้มีโปรไม่มีโปรนะครับเห็นครับมีตัวหนังสือว่าโปรไหมครับ แล้วก็อันนี้ผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกัน ก็กดถูกครับแล้วลองกดส่งออกครับ อ่าเห็นไหมครับส่งออกได้แล้วครับ ก็เท่านี้เองนะครับ ใครที่ติดปัญหาอยู่นะครับ ว่าในมือถือดูตรงไหน เวลาเพื่อนๆกดปุ๊บ มันจะขึ้นว่าโปร นั่นแหละครับ ตัวที่เพื่อนๆติด แต่มันไม่สามารถจิ้มเพื่อย้อนไปดูในแบบในมือถือได้แค่นั้นเองครับ เราก็ต้องย้อนกลับไป back กลับไป เพื่อไปหามันนะครับ ว่ามันติดที่อะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ติดปัญหาอยู่นะครับ ใครพบปัญหาอะไรในโปรแกรม Capcut ก็มา แชร์กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้ไขแล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูต่ออีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ